เจ้มีเรื่องนิดนึง
ชายแท้ทุกคนต้อง
ชายแท้นะ
เราเป็นส่วนเกิน
มัน
อะไรก็ได้อาหารคลีนแต่ว่าเมียไม่อยู่บนเมนูนะคะ
กลับไปแดกบุฟเฟ่ต์คืนนี้ Daily
Dean's Plus yeah. สวัสดีค่ะ
นู่นค่ะพ่อ
พ่อสวัสดีค่ะพ่อ
สั่งข้าวแสงรอแล้ว
Happy New Year นะคะ
Happy New Year
เย้
ไปแยงจมูกแล้วนะ
แยงแล้ว
แยงมาแล้ว อันนี้แยงตลอด
อันนี้
แยงทุกวัน
ลูกก็ต้องแยงเวลาจะไปเข้าโรงเรียน
อะไรแยงก่อน แยงตรงไหน
อะไรอะไรแยงอะไรจมูกใช่ไหมจมูก
ที่บอก
เข้าเรื่องตลอดเลยสวัสดีค่ะ
วันนี้คุณยายบอก
ยายตรวจแล้วยายตรวจแล้ว
ยายบอกว่าของเดียยาแบบ
ไม่ห่วง
ไม่ห่วงแต่พี่แม็ก
โอ้ยแม่เหรอ
กลัวพี่แม็กแกล้ง
เขาในแบบเก่าได้
ในแบบสายเก๊ก
ได้
เอาของหลัง
ไม่เจอกันนานเชียว
รับมือครับ
โอเคค่ะ
ผู้จัดการที่ไม่ให้น้องพักเลยค่ะ
พร้อมพร้อม
เพราะเรามีหนี้
หนี้สินมันเยอะค่ะพร้อมทำงานมากค่ะทำงานใช้หนี้ อีกแล้วนะคะพี่แมทฮัลโหลพี่แมทมาได้แล้วนะคะมี solo shot ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วตลอดเวแล้วก็วางสายใส่เรา
มันคือคำว่าอะไรรู้ป่ะคลาสสิก
Classic Classic Matthew D
มอลลี่ลูกค้าลงแล้ว พี่แมทนี่นางยืนรอลูกค้าแบบว่าตอนเช้าขายไม่ได้เลยรอก็ได้ลูกค้าเลยเรา
รอลูกค้าค่ะ
อ่าเดี๋ยวลูกค้ามาเราต้อง
ลูกค้ายังไม่เข้าเช้านี้
เออลูกค้าเข้าเที่ยง ลูกค้าถือกล้วยมานะเพิ่มพลัง
เชิญค่ะ
เชิญค่ะเอาเครื่องสำอางส่วนตัวมาค่ะ
ไม่เจอตั้งนานมาก
นานมากพี่
กว่าจะมาโอ้
มอลลี่ก็ไปรับลูกค้าถึงข้างหน้าเลยเพราะว่า
รักผัว
รับลูกค้ารับลูกค้าเพราะว่า
ไม่ใช่นี่คือสามีนาง
อ๋อแล้วหนูอ่ะ
คุณพ่อคุณพ่อ
เราเป็นเป็นเมียหลวงนะครับเมียน้อย
เดียเขาเรียกแค่ดัดดี
ไอ้
ดัดดีที่แปลไม่
นี่เมียชั่วคราว ซื้อกินซื้อกิน
เอ้ยชิ้นนี้อร่อยชิ้นนี้อร่อย
ทำไมเสียงสูงกันสวัสดีค่ะนะอะไรเนี่ย
เห็นเปล่า
เดี๋ยวหลับเดี๋ยวหลับเดี๋ยวหลับเอาไปเล่นก่อนไปห้องนู้นกัน ไปกับป้า
Hello ของของ ของกินได้ไม่ได้ไหมอ่ะ
Okay, that guy's coming, so we're gonna have to
พ่อแม่ค่ะเปิดตัวพ่อแม่ค่ะ
โอ้พอเลยครับขอหลานสาวหน่อย พ่อคุณพ่อของพ่อไม่ใหญ่คุณพ่อของพ่อ
และแม่เย็บใหม่ค่ะ
อยู่นี่ลูกอยู่นี่
วันนี้เราจะกินข้าวตังทั้งวัน
ทั้งวันแม่
แต่ถ้าเรากินจริง ๆ เราคงจะอิ่มถึงพรุ่งนี้เช้า เพราะฉะนั้นตอนถ่ายอะต้องมีถังขยะไว้ให้เคี้ยวแล้วคายเคี้ยวแล้วคายเพราะเราจะถ่าย
วันนี้จะให้ดูเทคนิคการจ้วงคาย
ไม่ต้องสั่น ขอแบบทะเด กินกันนะคะอ้ำ ไหลแม่เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
เชิญชวนเหรอ welcome เหรอ
เดี๋ยวไม่ต้อง
welcome เหรอแม่
ขอแบบ
แม่
เป็น feel รู้เรื่องนะ
Oh, this is my product, eat it.
เออ
ไปเตรียมชิ้นเลยนะ
Action ค่ะค่ะ
เด็กครับ
มาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้วค่ะเขามาแล้วค่ะเขามาเห็นตัวเองแล้วค่ะ ชอบจังหวะที่คุณแมทธิวหันมาว้าวมากคุณแมทธิว คุณแมทธิว
คุณแมทธิว
ลิเดียค่ะ
อ๋อโอเค
เออเหมือน
ไม่แต่ดูดิ
เออเหมือนอุ้ย
ดูดิ
เหมือนแมทเหรอเหมือนพี่แมทเหรอ
แม่เอสเอทางบ้านบอกว่าเหมือนค่ะ
เหมือนคุณแมทธิวนะคะ
ถ้าถ้าใครที่รู้สึกว่าเหมือนนะคะรบกวนกดหนึ่งนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าไม่เหมือนกดศูนย์ค่ะ
อ๋อศูนย์ไม่ใช่สอง
ค่ะ
อ่าแล้วพิมพ์มา เอส เอส ข้างล่างเลยค่ะ เขาแต่งชุดคู่กัน
เขา matching เขามาเป็นนะธีมเดียวกันชุดคู่
มาเป็นทีม
เราเป็นส่วนเกิน
เราเราต้องจับขาบันไดแน่นๆ
เปิดไว้เลยนะ เพราะเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาแบบ หวั่นไหว
มันเกินต้าน
อยู่ในถ้ำอยู่ในถ้
แม่ต้องจับราวบันไดนั้นได้แล้วนะมันเริ่มแปลกๆแล้วนะ
ขอเริ่มตั้งแต่
อยู่นั่นแหละ เมนูอาหารวันนี้
ำเมนู
มี อ้าวหายเลย
คุณแมทธิวอยากจะกิน clean
แต่เมนูอาหารเที่ยง
food only
อาหารเที่ยงเรามี
แกงไก่หน่อไม้ปลาดุกผัดพริกขิงผัดผักรวมกุ้ง
ซึ่งเรากินได้
แล้วผัว
ผัวกินไม่ได้ผัวผัวจะสั่งอะไรคะสั่งเลย
อาหาร
อะไรก็อะไรก็ได้อาหาร clean แต่ว่าเมียไม่อยู่บนเมนูนะคะ เพราะว่าเพราะว่าเมียไม่ clean เมีย dirty
เติมให้ด้วยว่ะ
ไม่หิวดีแล้วไม่อยู่แมนยูไม่กิน ยอมหิว ไม่กิน
เออ เห็นไหม
รอรอกลับไปแดกบุฟเฟ่ต์คืนนี้
แม่โดนแน่ all you can eat เอาแล้ว
หกโมงเช้าหรือเปล่า
ฉันไม่มีปัญหาพรุ่งนี้
กล้อง and action
ลองเลย
ยังไม่มีฟันไงคะ มีค่ะ
มองลูกค่ะ มองลูก
มองลูกหน่อย
Cheers Cheers three times.
ขอกินด้วยครับ
And three two one.
กินด้วยครับขอกินด้วยครับ
Just like that.
ไหนนะจะล่วงแล้ว three two one go.
ขอกินด้วยครับ
เมื่อห้าสี่สามสองเราจะ
ขอคัดปุ๊บ
แทนแทนซ้ายนิดนึง
In five four three look at mommy.
ขอกินบ้างครับ
Five four three go.
ขอกินบ้างครับ
วีวอเดมี่วีวอมาแล้วเดมี่
วันนี้แม่หมดหมดหมดมุกแล้วจริงๆหันไปหาแม่คือ
ไม่รู้จะเอาอะไร
แม่แววตาว่างเปล่าใส่แล้วแบบกูจะไปทางไหนต่อละทีนี้
ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว
หมดแล้วแม่ผมหมดแล้ว แม่เปลี่ยนชุดค่ะแล้วมาลุยกันใหม่พรุ่งนี้ See you again.
อย่าเพิ่งตกใจเลย
ความเหี้ย
ดู ดูกันเลยมาดู
อ่ะน้องเมาน้องพร้อมแล้วนะคะ
น้องเปลี่ยนชุดมาแล้วนะคะ
เจอได้เจอได้ทุกวันนะคะ ที่ค่ายคงสิทธานะคะ
กลับมาแล้วกระเป๋ามา ยังไงสิอ๋อที่กระเป๋าที่พี่เดียบอกว่าเป็นของใคร
ใช่แล้วเราเราก็แบบบอลลี่อ่ะลืมกระเป๋าใบนี้แน่นอนเราคือเราเปิดดูมันมีตั้งแต่แบบ sponge รูปหยดน้ำไว้แบบแต่งหน้ามีแปรงมีแบบมี cushion มีครบทุกอย่างอะไรเงี้ยเราก็แบบเออเออของมอลลี่ลืมไว้แน่เลยอะไรเงี้ยสรุปวันหนึ่งก็เห็นพี่แมทเนี่ยหิ้วกระเป๋าใบนี้เดินมาเต๊ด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 แล้วก็วางแล้วก็อามอลลี่แต่งหน้าให้หน่อยนะเนี่ยของเครื่องสำอางของไอ เออก็คือก็คือเป็นของของเฮียเองไม่ใช่ของมอลลี่
ชายแท้ทุกคนต้อง
ชายแท้นะ
ชายแท้
ไม่คือพูดได้เลยว่าแบบเป็นเป็นผู้ชายคนเดียวที่เราอะสามารถไปแม่ได้ขอยืม cushion หน่อย cushion เดียวหมดจริง
ๆแล้วพี่ก็แล้วพี่แมทพูดด้วยนะว่าแบบเออเนี่ยยี่ห้อของ
ใช้ดีนะดีกว่ายี่ห้อนี้นะมันมันมันแบบปาดแล้วมันเนียนด้วยแบบ
เออหรอหรอหรอลองสิเออแล้วดีจริงว่ะแบบสามารถทำได้
เมาอีกแล้ว
ชายแท้นี่เลยจ้า
ชายแท้นะจ๊ะ
เถียงไหมคะ
ไม่ใช่อะไรนะเวลาสมมติว่าแบบแบรนด์เครื่องสำอางอ่ะเขาส่งของมาให้เดียใช่ป่ะต้องระวังระวังสามีอ่ะ
หรอ
จุ๊บ
จุ๊บเหรอ
ของเดีย
บ้า
ไม่อันนี้พูดเรื่องจริงคือแบบสมมติว่ากองไว้อยู่เงี้ยพวกแบบ blush on หรือว่าแบบ contour หน้าต่างๆเนี่ยคือเมียยังไม่ทันได้ดูเลยว่าแบบเอออันนี้ใช้อะไรยังไงคุบหายไปก่อนแล้วอะไม่แล้ววันดีคืนดีนะ ของที่เราอยู่หายไปใช่ป่ะเราไม่ได้แม้แต่เห็นไม่ได้แม้แต่ลองอยู่ๆมันก็ปิ้งอุ้ย
มาอยู่ในกระเป๋า
มันมาอยู่ในกระเป๋าเรา มันมาได้ยังไง
นางฟ้า
พี่แมทพี่มันมาพี่แมทซื้อมาให้เดี๋ยวเหรอ อ๋อไม่ไอเอาไปลองใช้แล้วสีมันไม่เข้ากับเฉดหน้า
อ๋อไม่เอาไปลองใช้แล้วสีมันไม่เข้ากับเฉดหน้า
ก็เลยมาคืนปัดไปแล้ว
ไม่ใช่แค่นั้นเว้ยเอามาคืนเสร็จแล้วไอ้ไอ้ที่เราใช้อยู่ไม่หาย
สลับ
เออเอาของที่ไม่ชอบมาคืนแล้วเอาของที่ภรรยาเอามาใช้แล้วแล้วเอาไปแทน
ใช้แบบมั่วซั่วได้ไงก็ต้องเข้ากับหน้าเราสิไม่บางทีเครื่องสำอางสำหรับผู้ชายอ่ะ มันไม่มันไม่เหมาะกับเรา มันไม่เหมาะกับเรา เพราะว่าเราอ่ะแบบนายแบบเก่าไงมันก็ต้องต้องแต่งแนวแฟชั่นไง
เพิ่มมาแบบชายแท้เพิ่มมาแบบชายแท้
นิดนึงเล็มนิดเดียวนิดเดียว
เล็มเล็ม
เล็มเอ้าคนละเล็ม
ไม่เล็มหรอ
เธอทำอะไร
พี่เดียค่ะพี่เดียไม่
เล็มบนล่าง
เล็มอยู่เนี่ยแม่หัวโลก นี่
เมื่อกี้ก็ลงไปแล้วก็แบบพอลงไปเอากาแฟให้หนูพอดีแล้วก็มีเนี่ยแบบนี้ก็มายืนแบบ คืออะไรวะ คือแบบว่า ก็เลยแบบว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้ มีเรื่องนิดนึง เรื่องอะไรวะตกใจว่าพี่แมทถ่ายอยู่ใช่ปะอ๋อ พอดีเออขนจักรแล้ทิ่มกล้องค่ะ ขนจักรแล้ทิ่มกล้องค่ะคืออยากให้ trim ออกหน่อย ไอ้แล้วเราก็บอกว่า
Trim หน่อย
เออก็บอกน้องก็บอกว่า ไม่กล้าจะบอก ไม่กล้าจะบอกจริงๆ แล้วก็เปิดไว้เปิดจอใช่ป่ะ เปิดจอแล้วให้เห็นน่ะ ว่าแบบ มันตรงนี้อ่ะ มัน
นำเหรอ
เขาไม่มีใครกล้าเขายืนกันได้อย่างเงี้ย
ใครจะเป็นคนบอก
ใครจะพูดดี เจ้ก็เลยบอกอ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวคือย่องย่องย่องไปหาพี่แมทก็เดี๋ยวกลัวพี่แมทมาหาว่าเอ๊ะมันยังไงมันรู้ป่ะก็บอก
เนี่ยคะขออนุญาตแบบเรียนผมนิดนึงได้ไหมคะพอดีมันแบบ
เออมันชัด
แล้วบอกว่าใส่เจลไหมล่ะ
เออ
เพิ่มงานให้ช่างผม
เป็นลุกเหรอ
ไปแล้วเอายังยังยังเออโอเค
เป็นลุกเหรอ
มีอะไรใหม่ ๆ บ้างอะ
ใหม่เจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองกับสามรสอร่อย หอมกรอบไม่เหมือนใคร เพราะเคลือบน้ำปรุงสูตรลับทั่วแผ่น โรยไก่หยองเน้นๆ ชิ้นเล็กอร่อยใหญ่ เจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยอง สูตรลับความอร่อยจากเจ้าสัว